สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อความในใจที่เขาอยากบอกคุณ โอเค แล้วถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามจองคิวได้นะคะ ใน line Official นะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ้าเอ่อเข้ามาดูในช่วงนี้จองคิวในช่วงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะแถมดูดวงวันเดือนปีเกิด ด้วยการถอดรหัสตัวเลขนะคะ ดูสัญญาณที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดว่าเป็นยังไงนะคะ ขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้ทุกคลิปนะ เพราะว่าบางคนน่ะเขาไม่ได้ดูเราทุกคลิป แล้วก็บางคนอาจจะแบบเพิ่งหลงเข้ามาในช่องนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องบอกบอก รายละเอียดเอาไว้ ต้องโฆษณานิดนึง อย่างลูกค้าบางคนเนี่ยเป็นแบบลูกค้าประจำดูดวงกันมาหลายรอบแล้ว บางทีเขาก็ไม่ได้ตามเราทุกคลิปอะแล้วเขาก็แบบไม่รู้ว่า อ้าว มีแบบนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องบอกนะคะว่าอ่ะช่วงนี้แถม อืม มี มีการดูดวงเพิ่มเติม ถอดรหัสตัวเลขอะไรอย่างนี้นะคะ อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องนึง เอ่อ ถ้าจะสอบถามหรือจองคิวอะไรอย่างเงี้ย สักสิบโมงเป็นต้นไปนะคะ สักสิบโมงเช้าเป็นต้นไปจะดี จะดีมาก เพราะว่าถ้าทักมาแต่เช้าเนี่ยบางทีผู้อ่านยังไม่ตื่นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเกิดอาการขุ่นเคือง ขุ่นข้องหมองใจกันได้ว่าทำไมตอบช้า ทำไมไม่สนใจลูกค้าอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ แค่ยังไม่ตื่นเฉยๆนะคะ อืม โอเค ความในใจที่เขาอยากบอกคุณ เขามีอะไรอยากบอกคุณเอ่ย The Moon เอ่อ Page of Wands และ Three of Cups อืม เขาอยากจะบอกคุณว่าตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืน เขามีความเหงา เขามีความรู้สึกว่าอยากเจอคุณ อยากอยู่ใกล้คุณ ไม่ว่าคุณกับเขาจะคุยกันหรือเจอกันมากน้อยแค่ไหน เขารู้สึกว่าไม่พอ ไม่เพียงพอ อยากเจออีก อยากคุยอีก นะคะ ยิ่งถ้าคู่ไหน ถ้าใครที่แบบอยู่ห่างกันมากๆ หรือว่าช่วงนี้ห่างๆกันไม่ค่อยได้คุยกันเนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่าตอนนี้เวลาเนี้ยช่วงเวลาเนี้ย เขาคิดถึงคุณมากๆเลย แล้วก็คิดถึงในเรื่องราวดีๆนะ คิดถึง เอ่อ ความสดใส ความ ความสุขที่คุณกับเขาเคยมีช่วงเวลาดีๆที่อ่ะบางคนอาจจะเป็นการคุยกัน แล้วคุยกันแล้วสนุกคุยกันแล้วถูกคออะไรอย่างเงี้ย เคยคุยกันดีๆคุยกันหวานๆอ่ะ หรือบางคนเคยใช้เวลาร่วมกันแล้ว เคยไปเดทกัน เคยอยู่ด้วยกัน แล้วมีโมเมนต์ดีๆ มีความสุข คือเขาคิดถึงเรื่องพวกเนี้ยนะคะ แล้วมันยิ่งทำให้เขา คิดถึงคุณ อยากเจอคุณ อยากคุยกับคุณมากขึ้น อยากมีช่วงเวลาดีๆกับคุณ อืม Page of Cups High Priestess เอ่อ Nine of Wands โอเค อ่ะ เขาอ่ะ เขากลัว เขา เขามี มีความรู้สึกว่า เหมือนคุณเนี่ย อาจจะ มีคนใหม่ หรือว่าไปมีคนเข้ามาสนใจคุณอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาไม่อยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น ไม่อยากให้คุณ เอ่อ เปิดช้อยให้กับตัวเอง ไม่อยากให้ไปมองคนอื่น อืม ค่อนข้างหวง ค่อนข้างรู้สึกว่า อยากจะทวงคืน ของของฉัน คนของฉัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งอะ ถ้าสมมติว่าเป็นตัวเขานะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นกรณีที่ตัวเขาไปมีคนอื่น หรือไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับคนอื่น มันไม่ work มันไม่ work มันไม่ใช่ อืม ไม่รู้ว่าคุณอยากรู้หรือเปล่า แต่มันเป็นสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณ อีกเรื่องนึงก็คือก่อนหน้านั้นน่ะ ช่วงที่เขาคุยกับคุณอยู่ หรือว่ามีคุณอยู่ อยู่ในความสัมพันธ์กันน่ะ เขาอะ เหมือนไม่ ยังไม่รู้ใจตัวเอง ยังไม่รู้ความรู้สึกของตัวเอง แต่ตอนเนี้ยพอได้อยู่คนเดียว พอมีเวลาหรือห่างกันไปเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้น เขาเข้าใจความรู้สึกลึกๆที่มันซ่อนอยู่ข้างในอะ ว่าเขาคิดถึงคุณ เขาต้องการคุณ แล้วเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไป อืม Four of Wands Five of Wands และเอ่อ Six of Swords อืม เขาตัวเขาอะ อยากจะมี commitment กับคุณนะ อยากจะจริงจังกับคุณ อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มั่นคง และเป็นไปด้วยดี เออ อยาก อยากได้กลับมาคืนดีกันอย่างนั้นน่ะ อืม แต่หนึ่ง หนึ่งคือ เอ่อ คุณกับเขาอาจจะเคยมีปัญหากัน นะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้มาก่อน ที่ก็อาจจะเป็นชนวนที่ทำให้ห่างกันไป หรือว่าต้องแยกทางกันอะไรอย่างเงี้ย กับสองก็คือ ตัวเขาเองนั่นแหละที่มีปัญหามีการทะเลาะ กับตัวเอง ตบตีกับตัวเอง <laughs> ว่าแบบจะยังไงแน่ บางคนเนี่ยขอดูหน่อยนะว่าทำไมเขาถึงทะเลาะกับตัวเอง Queen of Wands อืม Four of Cups เป็นคนที่มีทิฐิค่อนข้างสูงนะคะ คนนี้มีมีความแบบ อีโก้จัด อ่า มีความอีโก้ มีความทิฐิ มีความที่แบบว่า เออ ก็อยากคืนดีอะ แต่ว่า เราก็ทำเขาไว้เยอะ มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นเคยกร่าง ก่อนหน้านั้นเคย เคยแข็งขืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆจะให้มาอ่อน จะให้มายอม มันก็ไม่ใช่เราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เออ <laughs> เนี่ย บางคนอะมันติดตรงเนี้ย มันติดที่แบบว่า ไม่อยากยอมอะ ก็ ก็อยากได้คืนนะ แต่ก็ไม่อยากยอมอะไรประมาณนั้นน่ะ รักไหมก็รักแหละ ชอบไหมก็ชอบแหละ คิดถึงมากด้วย อืม แต่มันมีการสับสน มันมีความสับสน สับสนอยู่ในใจนะคะ เหมือนแบบ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งอยากจะปล่อยไปตาม ไปตามโชคชะตา ประมาณว่า คือถ้า ถ้าจะได้คู่กัน จะได้กลับมาคืนดีกัน มันก็คงต้องมีเหตุ มันก็คงจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน ทำให้คุณกับเขาได้คุยกันจนได้แหละ อะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาค่อนข้างเหมือนแบบ ค่อนข้างจะปลง เหมือนเหมือนจะถอดใจอะเหมือนไม่อยาก ไม่อยากทำอะไร มากมาย ด้วยความที่หนึ่งตัวเองมีอีโก้อะแล้วสองเราว่าเขาเขาอาจจะกลัว กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวว่าจะต้องทะเลาะกันกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่า อาจจะต้อง ขึ้นอยู่กับ โชคชะตาพาไปด้วย ว่ามันจะเป็นยังไง อาจจะต้องรอให้เวลามันผ่านไป นานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแบบเพิ่งทะเลาะกัน เพิ่งมีปากเสียงกันนะคะ เพิ่งมีปัญหากัน เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณยังโกรธเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะรอให้เวลาผ่านไปหน่อยให้คุณใจเย็นลงหน่อย แล้วค่อยคุยกัน หรือบางคนหนักกว่านั้นคือ จะรอสถานการณ์ ที่ฟ้ากำหนด เช่น ไม่อยากทำอะไร แต่สมมุติว่าอ่ะถ้ามีเรื่อง มันมีความจำเป็นอะคือตอนนี้ยังนึกไม่ออกไง ยังนึกไม่ออกว่าอาจจะเปิดประเด็นยังไง จะคุยอะไร แต่ถ้ามันมีเหตุการณ์หรือเรื่องสำคัญอะไรที่ที่สามารถจะทำให้เขา เอามาเป็นข้ออ้างหรือเป็นหัวข้อในการพูดคุยกับคุณได้ อย่างเงี้ย เออ เขาก็จะได้แบบอ่ะทักคุณมา หรือว่า บางคนรอแบบบังเอิญเจออะไรอย่างเงี้ย ให้ไปหาไม่ไปนะ ไม่ไม่กล้าไปแต่ว่า เอ่อรอให้บังเอิญเจอกัน รอให้มีโอกาสคุยกัน คือบางคนมันแล้วแต่สถานการณ์อะบางคนแบบว่าอาจจะเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะรอสถานการณ์แบบนี้ได้เหมือนกันที่ว่า เออเพื่อนนัดรวมตัวกัน เพื่อนนัดเจอกัน แล้วคุณก็ไปเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมันแล้วแต่กรณี แต่ถ้ากรณีคนที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ยก็อาจจะแบบรอสถานการณ์อะไรบางอย่าง เช่นสมมุตินะ ตอนเนี้ยเขาไม่มีอะไรจะคุย ไม่มีอะไรจะแบบว่าจะบอกจะทักคุณ แต่สมมุติเขาอาจจะมี อ่ะ ถ้าเป็นเรื่องดีหน่อย เช่น อ่ะได้งานใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ทักมาเล่าให้ฟังว่าเออตอนนี้เปลี่ยนงานแล้วนะ ได้งานใหม่อยู่ที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย คือคือต้องมีประเด็นอะต้องมีเรื่องคุยอะหรือไม่ก็แบบ อาจจะเกิดอุบัติเหตุ อุบิเหตุก็เลยทักมาบอกว่าเออตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะ อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเข้าใจไหมมันมันต้องมีเหตุการณ์หรือมี มี point มี topic อะมี topic ในการพูดคุยแต่ตอนเนี้ยนึกไม่ออกก็เลยยังไม่กล้า ยังไม่กล้าทำอะไรนะคะ อืม เรียกว่าเป็นคนมีชั้นเชิงพอตัวเลยอะคนเนี้ย <laughs> อ่ะ โอเค แล้วอะขออยากเราอยากรู้ว่า เร็วๆนี้นะคะเอาความในใจอะพอละ อยากรู้ว่าเร็วๆเนี้ยเขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไงกับคุณ อืม ดูเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์นะ Tower Queen of Pentacles อ๋อ โอเค เราว่าเร็วๆนี้มันจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงเขานะคะทำให้ตัวเขาลดอัตราของตัวเองลงมา ลดอัตราคือลดอีโก้ของตัวเองลงมา เออ จะไม่คิดว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้ละ คือเหมือนยอมแล้วก็จะ take action ทำอะไรสักอย่าง เช่น มีการติดต่อหรือการมาหามาพบมาเจอคุณอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ค่อนข้างเร็วนะ สถานการณ์ค่อนข้างเกิดเร็วแบบฉับพลัน คืออาจจะเป็นแบบมีอะไรบางอย่างมาสะกิดต่อมมาสะกิดใจเขา มันทำให้เขารู้สึกว่าต้องทำเดี๋ยวนี้ต้องคุยเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม อ่ะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ